สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ วันนี้แม่เจ้ยร้อนนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ ก็เลยพากันชวนพี่น้องนะคะ ไปหาปลานะคะ บ้านเราเรียกว่าไปไปไปป้านแก้งเนาะ ไปป้านแก้งกอกนะคะ ก็มีปลา ตอนนี้ก็มาทำ บีบบีบบีบก่อน มันตัวเล็ก กว่าจะมาถึงบ้านก็ กลัวมันขม ย่านมันขมก็เอานี่มันออกซะก่อน ว่าต้องใส่อัน ไม่ต้องเอาก้างมันออกแล้วมันน้อยอยู่ โอ้ เอามาแล้วก็ได้ เฮ็ดกินเฮ็ดกินปลาหน่อย ปลากระโดด ทอดกรอบทอดกรอบ ใส่สักก่อน มันฮ้อน น้ำมันฮ้อน ปลาน้อยปลาน้อย มันสิทอดเบิดนี่ผัดยามันโคม มกใส่ใบตองแล้วนี่กิน ใส่นี่ซะก่อนคนละหมอง บ้านเฮาเอิ้นว่าปลาหยังนอนี่ ปีกสีเหลืองนี่ปลาปีกเหลือง ปลาขาวไทยบ่มี พอดีก้างเนาะแต่ว่าทอดกรอบ พอดีก้างพอดีก้าง ไปหาปลาพุ่นแล้ว บ้านแกงกอก บ้านแก้งกอก พอดีไปหามากกะคำ นี่มกมกปลา มกปลาใส่ ใส่ใบตองกล้วยแล้วนะ ใส่หัวชิงไข่ใส่ผักอีตู ได้ตังบักหลายหนึ่ง กินหลายมือไปแล้วกว่าสิเบิดเนาะ นี่ก็มีนี่ตัวใหญ่ อันนี้ตัวบอกก้างอันนี้ อันนี้ว่าปลาบุก บ้านเรา บ้านเฮาเอิ้นว่าปลาปุกอันนี้ปลาปีกเหลือง อันนี้จังว่าปลาเข็ง นี่ปลาขาวไทยปลาไหลไก่ บ้านเฮาเอิ้นว่าปลาไหลไก่ นี่ปลาปุกอันนี้ปลาสะแงง อันนี้ ปลาเสื่อม นี่ปลาเสื่อมเนาะ นี่กระบอกก้าง ปลาแกงใส่น้ำไม้สุ่มเนาะแต่ว่ามันตัวน้อย นี่มันบอกก้างก็นี่ก็ตัวน้อยได้สามสี่ตัว โอ้ยถามมันปักเนาะอันนี้ สันจะขี้มันแหลมแหลม แล้วไปคุบเด้อคุบปลาอันนี้โอ้นี่นี่แต่เงี้ยงมันปัก ปลาปุกนี่ก็ปิ้งทอดกรอบนี่ละอันนี้แกงใส่น้ำไม้ส้มมันได้หลายตัวอันนี้มันได้น้อย ใส่ปลาต่อโอ้แม่งก็หลาย โอ้ได้ตังบักหลายหนึ่ง ได้ตังบักหลายหนึ่งเนาะ ใส่ย่างดีสักก้อนยังทอดกรอบ นี่แหละ ปลาขาวไทยปลากดว่าแต่ว่าปลากดมันน้อยเนาะ ปลาปุกนี่ละ คิดเห็นเขาแกงปลา ปลาเนื้ออ่อนใส่หน่อไม้ส้มเนาะโอ้ยได้ไปกินสดน้ำ <laughs> แซ่บแซ่บอันนี้แบบนี้นะ แบบนี้เขาจังเอิญว่าปลาเสื่อม ปลาเสื่อมบ้านเฮา ปลาเสื่อมบ้านเฮาว่าเนาะ นี่นะจังว่าปลา ปลากดน้อยปลากดน้อยปลาสะแงง โอ้ยกันไปเอาไปคุบโอ้ยในห่วยมันบ่เป็นได้ เจ็บปวดทรมาน ปลาปีกเหลืองก็ไว้ปิ้งไว้ทอด ได้บักหลายตัวอยู่ คุ้มค่าอยู่ดอกเนาะ พากันไปเอาหินเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงก็เอาผาลงไปกะน้ำก็แห้ง กระไทยคลิปให้เบิงไปหาปลาแกงกอกมากิน ประมาณอีกสัก สิบมื้อปลาก็ลงมาอีกก็ไปล่ะพากันไปชาวบ้านเฮานี่ละพากันไปป้านแกงเนาะตอนป้านแกง <laughs> บ่ได้ทายให้เบิง ได้ปลาเล็กปลาหน่อยนี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กินกันไปหากินค่ะ นี่ละแซ่บนะปลาแกงกอกเขาว่าแซ่บปลาห้วยบางทราย ปลาห้วยบางทรายบ้านเฮา พากันไปหาแล้วก็ไปหาเอาผาผายางอะแล้วเนาะ ผายางมันเคย มันเคยอัน บ้านแกงเฮาเคยเห็นอยู่บ่เนาะทายให้เบิ่งข้างล่างก็น้ำจนแห้งพุ่นแล้วจังพากันลงไปหา หาสอนเอา น้ำมันแห้งมันก็โอ้โหแต่ว่าย่านผ้าลาด <laughs> มันลื่นเห็นแต่เท่าเห็นแต่อย่างหลายหลาย น้ำแห้งแล้วก็พากันลงไปหา หาเก็บนี่เฮ้ย พากันเฮ็ดกินอันนี้ก็สิมก มกใส่ใบตอง มกใส่ใบตองกล้วยมันจังได้กินหลายมื้อเนาะ อันนี้จังว่าทอดอันนี้จังว่าทอดกิน บางบางเทื่อก็ตากแห้งตากแห้งไว้แกงใส่ผักหวานใส่ผักเน่าใส่ผักชะอมบ้านเฮาเนาะ แซ่บ ตอนนี้อากาศมันร้อนอันแพแพแล้วก็ตากแดดไว้ก็ได้เนาะทอดกรอบกิน ได้กินหลายมื้ออยู่ได้น่ะนี่ มันมีบักหลายอยู่ยังอยู่อีก ของลูกชายก็ไปนำกัน ลูกชายก็ไปมื้อนี้ ลูกชายก็พากันหาซอยกันหาได้บักหลายเติบ มาเด้อมาเด้อ มากินปลาน้ำแม่เจ้ยเด้อมื้อนี้ ปรากฏว่าก็มีอีกแล้วนี่เนาะนี่ก็ปลาปลาอย่างนี่ โอ้ย นี่ปลาลาดปลาลาดปลาลดปลาลด ปลาลดบ้านเฮาปลาลดแล้ว โอ้นี่นี่ปลาปุก นี่ จังว่าปลาสังแง่งมาอีกแล้วมาตืม ของลูกชายเอามาอีก เอามาใส่กันโอ้ยมื้อนี้ได้กินหลาย กินแต่ปลาหน่อยนี่ก็บ่เบิดยังเอามาอีกอยู่ ปลาลดปลาลดก็เป็นจังซี่เนาะ คันมันตัวใหญ่ใครอยู่อันนี้มันตัวน้อย วันนี้มาเด้อมากินหมกปลานะแม่เจ้ยเด้อ ปลาแกงกอกบ้านเฮานี่ล่ะมากันมาใส่ มาคั่วแล้วก็เฮ็ดกินนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ๆมันสิเอาใส่นี่ ตัวใหญ่เอาใส่นี่ซะก่อน มันใหญ่แบบนี้มันกินบ่เป็นมันสิก้าง โอ้ได้ตั้งบักหลายแล้วบัดนี้ มันใหญ่มันสิก้างเอาไว้ตากแดดอันนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ หาอยู่หากินบ้านเฮาน้ำมันฝนบ่ตกจักเทื่อก็เลยพากันไปหากินปลาได้บักหลายเติบอยู่เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ